เปิดสองจานเด็ด อาหารเขมร ที่ได้รับวัฒนธรรมอาหารไทยมีเมนูอะไรบ้าง ภาพ นมบันจก อาหารขึ้นชื่อของกัมพูชา เปิดสองจานเด็ด อาหารเขมร ที่ได้รับวัฒนธรรมอาหารไทยมีเมนูอะไรบ้าง อาหาร คือสิ่งสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่และวัฒนธรรมที่ไม่มีพรมแดนขวางกั้น เพราะวัฒนธรรมด้านอาหารการกิน สามารถถ่ายทอดถึงกันได้เสมอเช่นในอดีตที่กัมพูชาเป็นประเทศราชของสยาม อาหารเขมรก็ได้รับวัฒนธรรมจากอาหารไทยไปด้วย ที่เด่นๆมีสองเมนูด้วยกัน ภาพ อามอกเตรอยออาหารยอดนิยมอีกอย่างของกัมพูชา ลักษณะคล้ายห่อหมกของไทย องค์บรรจุลเล่าถึงอาหารเขมรสองเมนูเด่นที่ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมอาหารไทย ไว้ในหนังสือ ข้างสำรับอุษาคเนย์ว่า ยุคหนึ่งที่กัมพูชามีสถานะเป็นประเทศราชของสยาม ราชสำนักสยามได้รับเอาวัฒนธรรมบางอย่างของกัมพูชามาปรับใช้ขณะเดียวกันสยามก็ถ่ายเทวัฒนธรรมให้กัมพูชาด้วยเช่นกัน อาทิสถาปัตยกรรมภาษาการแต่งกายนาฏศิลป์รวมทั้งเรื่องอาหารที่เห็นชัดเจนมีสองเมนูคือ ซัมลอกะติ ซามเลอร์คาติ อาหารชนิดนี้มีลักษณะเหมือน แกงเขียวหวาน ของไทย มีวัตถุดิบหลักๆได้แก่เนื้อสัตว์ซึ่งโดยมากนิยมเนื้อไก่กะทิมะเขือพริกชี้ฟ้าใบโหระพาและพริกแกงเขียว จากเดิมที่อาหารคาวของเขมรจะไม่ใส่กะทิ โดยกะทิจะเป็นตัวบ่งบอกความเป็นอาหารหวานเท่านั้น แต่เนื่องจากอิทธิพลของอาหารไทย ส่งผลให้เกิดแกงเขียวหวานแบบเขมร แต่มักทำน้ำแกงใสและมีรสชาติไม่จัดเหมือนอย่างไทย ชาวเขมรนิยมกินซัมล่อกะทิกับขนมจีนหรือบางครั้งก็ทำเป็นน้ำยาแบบไทย ใส่ปลาช่อนและเครื่องแกงแดง ถือเป็นน้ำยาแบบไทยทั้งคู่ ภาพ ขนมจีนน้ำยาอาหารยอดนิยมของคนไทย นมบันจก นอมบานโช หรือขนมจีนน้ำยาเป็นชื่อเรียกที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก ขนม จีน ในภาษาไทย บัน คือแป้งในภาษาเวียดนามและ จก ในภาษาเขมรแปลว่าจับ เพราะชาวเขมรในอดีตใช้มือเปิบอาหาร องค์เล่าว่าชาวเขมรนิยมกินนมบันจกกับ ซัมลอแขม น้ำยาแบบเขมรหรือน้ำยาป่า ไม่ใส่กะทิซึ่งกรรมวิธีการปรุงน้ำยาแบบเขมรไม่ต่างจากไทยและลาวนัก ที่ต่างออกไปคือการปรุงรสด้วยปลาร้า โรยหน้าด้วยใบมะกรูดฉีกและต้นหอมซอยกินแหนมกับผักสดนานาชนิด ชาวเขมรนิยมกินขนมจีนกันเป็นล่ำเป็นสัน เช่นขนมจีนน้ำพริกแบบไทย ที่พบในเมืองพระตะบองและพนมเปญ รวมทั้งนมบันจกกัมโปตอ ที่พบในเมืองกัมโปตอหรือขนมจีนซาวน้ำนอกจากนี้ชาวเขมรยังนิยมกินขนมจีนกับแกงกะหรี่ไก่เป็นพิเศษอีกด้วย เมื่อกัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส วัฒนธรรมด้านอาหารการกินของฝรั่งเศสก็กระจายเข้าแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตชาวเขมร ทั้งกรรมวิธีการปรุงเช่นการอบขนมปังบิสกิตรวมทั้งวัตถุดิบทั้งหลายอย่างเบคอน ไส้กรอกมันฝรั่งแครอทหอมหัวใหญ่บรอกโคลีอาร์ติโชกอะโวคาโดมะเขือเทศหน่อไม้ฝรั่งเนยนมวัวไวน์และอื่นๆ เราจึงสามารถพบเห็นความหลากหลายของอาหารต่างวัฒนธรรม ทั้งตะวันออกตะวันตกได้ในกัมพูชาทั้งที่เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์อันยาวนาน และการเปิดรับวัฒนธรรมการกินใหม่ๆในโลกปัจจุบัน